สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ครับ ตอนนี้เฮาก็จอดแวะข้างทางนะครับ ซื้อของป่าของฝากครับผม โอ้นสุดลูกหูลูกตาเลยเคยมีหม่ำ หม่ำก็มี ของป่าของอีสานก็มีครับนี่ ปลาแดกปลาร้า มีทุกร้านเลยครับ หนังงัวก็มี นี่มีกุ้งจ้อมมีปลาส้มไร้ก้าง นี่ครับ ปลาก็มีครับมีทุกอย่าง ขออนุญาตถ่ายคอนเทนต์หน่อยเด้อมึงเอาอะไรก็เอาดิ เมของนาวแล้วก็พี่ต้องจีไกลฮะสง่าย นี่ปลาครับเห็ดขมครับไม่ต้องไปหาเก็บยากครับผม โอ้เขียดก็มีบักสมอก็มีครับบักขามป้อม ดักแด้ นี่หนังต้มเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ นี่ครับคือของฝาก โอ้นเห็นไหมครับ มีของ ทุกอย่างทุกแนวเลยครับผม ของฝาก ของฝากจากบุรีรัมย์นะครับ เห็ดเพิ่นก็ไปเก็บจากป่านี่แหละครับนี่ครับ นี่ป่านี่ครับเห็ด โอ้นี่ครับ นี่แหละครับของฝากจากบุรีรัมย์เดี๋ยวไปเจอกันที่ กรุงเทพครับผม